กลับเข้ามาช่วงที่ สี่ ของ Most News ค่ะ Most News นะคะก็ยังคงเกาะติดค่ะในส่วนของคาราวานวิทยาศาสตร์นะคะที่เดินสายไปให้ความรู้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะคาราวานวิทยาศาสตร์ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most Issue ค่ะ
คาราวานวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะทราบมาว่าสนุกสนานมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆนะคะได้มีโอกาสเรียนรู้กระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะก็หลังจากนี้ตระเวนไปอีกทั่วประเทศค่ะอีกหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
สำหรับรายงานของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรค่ะติดตามกันได้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐพลสุขสิริพรค่ะ
ณตอนนี้ครับผมก็อยู่ภายในโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งในวันนี้นะฮะทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวชครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮะได้มาจัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์สัญจรนะครับเพื่อท้องถิ่นและชุมชนณจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
คาราวานวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ครับได้รับเกียรติจากร้อยตรีสุพีพัฒน์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดงานคาราวานวิทยาศาสตร์สัญจรจังหวัดสุพรรณบุรีณหอประชุมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีครับท่านได้กล่าวไว้ว่าถือเป็นโอกาสอันดีของโรงเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้มาจัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์สัญจรในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยเฉพาะการนำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมาจัดแสดงให้เยาวชนได้ชื่นชมเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ซึ่งการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆในวงการวิทยาศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาสมองร่างกายสติปัญญาจิตใจของทุกคนให้รู้จักคิดสิ่งใหม่ๆทำให้มีเหตุและมีผลทั้งหมดในกิจกรรมครั้งนี้ครับจะช่วยกระตุ้นเตือนให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ว่าเป็นของจริงจับต้องได้พิสูจน์ได้เป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นเครื่องฝึกฝนให้รู้จักคิดแก้ไขปัญหากล้าตัดสินใจเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้ากิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ณโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนี้ครับก็มีหลากหลายซุ้มหลากหลายกิจกรรมด้วยกันทั้งในหอประชุมและนอกหอประชุมครับและได้รับความสนใจจากนักเรียนในโรงเรียนและนอกโรงเรียนนะครับในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาเข้าชมกันเป็นจำนวนมากครับ
ครับนะตอนนี้เราอยู่ซุ้มอะไรกันครับ
ซุ้มยักษ์ใหญ่ใต้ทะเลลึกค่ะ
แล้วมันยังไงครับวิธีการทำแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ยังไงครับ
อ๋อค่ะ เรื่องนี้เราจะศึกษาแรงดันของน้ำค่ะ ว่ามันจะมีหลอด อันนี้เราจำลองเป็นปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกที่เราใช้ก็คือปลาหมึกออคโตพุสค่ะ
อืม
ที่มีแปดหนวด ค่ะ แล้วก็ใช้หลอดเนี้ยใส่กับอ่าห่วง แล้วก็ใช้เราก็ตัดหนวดปลาหมึกแล้วก็เอายางรัดค่ะเสร็จแล้วเราก็มาวัดระดับน้ำปลาหมึกค่ะ ให้น้ำประมาณสองส่วนสามแล้วก็ใส่ แล้วเมื่อเวลาเราบีบอะค่ะ มันจะมีแรงดัน แรงดันเนี้ยจะทำจะแรงดันน้ำจะแทงเข้าไปในแรงดันอากาศทำให้วัตถุนี้หนักกว่าน้ำทำให้จมกว่าจมลงไปค่ะค่ะ แต่เมื่อเราปล่อยใช่ไหมคะ แรงดันแรงแรงดันที่เข้าไป อากาศก็จะแทนเข้าไปแทนค่ะ ก็เลยลอยขึ้นมาค่ะ
โอเคครับ แล้วก็คือให้น้องๆเนี่ยลองทำกันเองนะเพื่อทดลองกันเองเลย โอเคครับ แล้วอันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
ไม้วัดเวลาการตอบสนองค่ะ ก็คือถ้าเราเป็นคนที่ประสาทสัมผัสดีหรือว่าตอบสนองไวเราก็จะตอบสนองได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง วินาที แต่ถ้าเลย ศูนย์จุดสอง ไปแล้วอ่ะเราก็จะตอบสนองเป็นคนที่ตอบสนองอะไรช้าลง
แล้วเรื่องการตอบสนองเนี่ยครับ มันฝึกฝนได้หรือเปล่า
ก็ได้นะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆ แล้วก็มีสมาธิกับมันนะคะ เราก็จะสนองไวขึ้นค่ะ
พี่ลองตี พี่ลองเอาอันนี้ตีแบบนี้นะคะแล้วก็พี่ก็บอกว่าอันไหนเสียงสูงสุดต่ำสุด
ครับ อันไหนสูงสุดต่ำสุด
ใช่ค่ะ ตีในแรงที่เท่ากัน
เฮ้ย จำไม่ได้อะอะไรนะ
ค่ะเพราะว่าที่มันเกิดเสียงนะคะ เพราะว่า เมื่อท่อเราตีท่อใช่ไหมคะท่อมันจะเกิดการสั่นสะเทือนในท่อเนี่ยมันจะมีลม แล้วเมื่อสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะให้เกิดลมตีกัน แล้วมันก็จะเกิดเสียงใช่ไหมคะท่อที่สั่นที่สุดเนี่ยมันก็จะแบบว่าความเร็วเสียงค่ะ มันตีไวใช่ไหมคะความเร็วเสียงเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็ทำให้เสียงสูง แต่ว่าอย่างท่อยาวเนี่ยค่ะ สั่นนาน ยาวมากการแบบว่าความถี่เสียงมันก็จะต่ำลงทำให้เสียงต่ำค่ะ
นอกจากจะมีซุ้มการประดิษฐ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วครับ ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ก็มากมายครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ น้องๆยังได้ดูครับ สัตว์สตาฟนะครับที่เป็นสัตว์หายากมาให้ดูกันถึงโรงเรียนเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับ ความรู้สึกของน้องๆภายในโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่ากิจกรรมแบบนี้ที่โรงเรียนไม่เคยมีมาก่อนครับ ไม่คิดนะครับว่าจะมีคาราวานวิทยาศาสตร์เข้ามาถึงโรงเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีแบบนี้ ต้องขอขอบคุณทางอพวชเป็นอย่างมากครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือน้องบอกว่าเป็นปลาจริง ๆ ที่สตาร์ฟเอาไว้นะครับ ต้องถามน้องว่ามันคือปลาอะไรครับ
อ่าตัวนี้นะครับเป็นปลาช่อนอเมซอนครับหรือว่าปลาอาราไพมานะครับ ก็มาจากอเมริกาใต้ครับ ก็ คนไทยนะครับก็เอามาเพราะว่ามันก็เอามาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามครับ ก็เนี่ยครับเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยครับ เขาเอามาสตาร์ฟนะครับ เนี่ยครับเขาก็เอาสีทาไว้ ลูกตานะครับจะเป็นลูกตาปลอมครับ ปลานี้ก็คนก็ คนที่อเมริกาใต้เขาก็นิยมกินกันนะครับ
มีกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์อย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ แปลกใหม่แล้วก็ก็ดีนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ แบบว่ามาตามโรงเรียนอย่างนี้นะครับ
โดยส่วนตัวเราชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วป่ะครับเรียนสายวิทย์คณิตอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็เรียนครับ ผมว่ามันก็สนุกดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องๆโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเรามาถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่าฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการมีกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าน่าสนใจค่ะก็ ดูจากนี่ก็แบบว่ากิจกรรมเยอะมากอะค่ะทั้งสายโชว์ทั้งแบบสัตว์สตาฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แบบน่าสนใจค่ะเพราะแบบไม่เคยมีมาจากถึงเรียนขนาดนี้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสมีกิจกรรมแบบนี้อีกน้องอยากให้มาโรงเรียนเราอีกไหมครับ
อยากค่ะเพราะแบบอยากให้มาบ่อยๆค่ะเพราะแบบ ชอบนะคะแบบเนี้ยค่ะ
กิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ณโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนี้นะครับน้องๆให้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมมากครับน้องๆไม่ได้เพียงแค่ได้ชมเท่านั้นนะครับน้องๆยังได้ลงมือทำในเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อีกด้วยครับคุณผู้ชมลองมองรอบตัวคุณผู้ชมดูนะครับและจะรู้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้เรื่องไกลตัวครับ
สำหรับน้องๆ โรงเรียนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือหรือว่าภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าคาราวานวิทยาศาสตร์ของอพวชจะเอาความรู้ต่างๆที่สนุกสนานทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นไปฝากน้องๆเมื่อไหร่กันนะครับ
ค่ะ และปิดท้ายกันนะคะ ร่วมสนุกคำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง Edge of Tomorrow นะคะ ซุปเปอร์นักรบดับทัพอสูรค่ะ ถามคุณผู้ชมว่าโอเมก้าที่เป็นหัวหน้ากองทัพเอเลี่ยน หลบซ่อนอยู่ในประเทศอะไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง ประเทศฝรั่งเศส เอ็ม เอ็น สอง ประเทศอังกฤษค่ะ ร่วมสนุกการผ่าน เอส เอ็ม เอส สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ โดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือว่า เอ็ม เอ็น สอง นะคะ ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันข้อความครั้งละ สาม บาทค่ะ
มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีซึ่งจะได้รับทั้งบัตรชมภาพยนตร์แล้วก็บัตรโยนโบว์ลิ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมาก ขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมกับข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ Most News อาจารย์วิชัยดิฉันนิสนา พร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง Edge of Tomorrow ซุปเปอร์นักรบดับทัพอสูร เจ้าโอเมก้าหัวหน้ากองทัพเอเลี่ยน หลบซ่อนอยู่ในประเทศอะไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง ประเทศฝรั่งเศส เอ็ม เอ็น สอง ประเทศอังกฤษ ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส โดยเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด โดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สอง ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง สอง ใบ จำนวน สอง รางวัล ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สอง ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง สอง ใบ จำนวน สอง รางวัล